สวัสดีครับพี่น้องทุกคน มื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่ง วิถีชีวิตของ เกษตรกร การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเด้อครับเด้อ มื้อนี้ หาคนมาหลกกล้าซ่อยครับพี่น้อง ต้นพันธุ์ข้าว นะครับ ต้นกล้า เพื่อที่สิเอาไปปักดำเนี่ย นาที่สิดำเด้อพี่น้อง อู้น่ะ คาดได้แล้ว งานทางใต้นี่คาดได้แล้วครับพี่น้อง ไฮ่นาไฮ่ไร่ น่ะ กำลังคาดอยู่นั่นก็ 2 ไร่ นาไฮ่นั่น อาชีพเกษตรกรนะครับ เป็นอาชีพอิสระ โดย บ่มีใบปริญญา การเฮ็ดไร่เฮ็ดนา พ่อแม่บรรพบุรุษเพิ่นพาเฮ็ดพาทำมา ที่ไฮ่ที่นาหยังก็เฮ็ดสืบทอดสืบต่อกันไป โดยบ่ ต้อง มีใบปริญญา แต่ก็ถือว่าเป็นอาชีพเป็นวิชา ติดตัว นะครับ เป็นวิชาติดตัว ให้กับชาวไร่ชาวนา ลำบากครับ บ่แม่นธรรมดา เบิ่ง หอบลูกหอบหลานมา พุ้นน่ะ หอบลูกหลานมา ยากกระเทิงยากลูกหลาน มื้อนี้เป็นมื้อ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาพร้อมนะครับมื้อ วันอาสาฬหบูชา นะครับ ก็ เด็กน้อยนักเรียนเพิ่นก็ปิดโรงเรียนก็มานำพ่อแม่ผู้ปกครอง นี่ละ ก็มาฮู้มาเห็นแต่หัวเด็กน้อยนี่สิละ แต่มาก็เฮ็ดนาเป็น เฮ็ดนาแต่ว่าบ่มีใบปริญญา เอ้า แม่นผู้ใดเอาตะกร้าไปไว้ในกลางไฮ่นา ปลามันแล่นเข้าเองบ่ นั่นแหละ <laughs> โอ้ พุ่น ทางพุ่นก็คาดนาแล้วครับพุ่นน่ะ คาดนาไว้ดำ
ได้ถุงยาง
อันนี้ทีมงานมาถอนกล้า ถอนต้นกล้าไว้ประดำ มื้อเช้านี่หลายปานคนมาเอาบุญพี่น้อง แตกฮึบฮึบอยู่ ว่ามันสิมีลาบกิน ขึ้นมาแล้วก็บ่มีฮอดลาบ ว่ามันพากันมาเอาบุญมาพากันแล้วมื้อเช้าเนี่ย เนี่ย หน้านี่ก็ตะกร้าไปเบิดแล้วครับเนี่ย เพราะว่าไอ้ทีมงานหลกกล้าเพิ่นว่ามาห่างคือกันกับหัวล้านเจ้าของแต่ว่า <laughs> โอ้ย ก็อิงออกจากหัวเจ้าของเนาะ หว่านกล้าก็ได้ เนี่ย ซุมเพิ่นหลกไว้ ยังบ่ทันได้มัดครับ เนี่ย ราคาค่าหลกกล้าอยู่ประเทศไทยนี่ก็มัดละ 3 บาทครับ จ้างเพิ่นมัดละ 3 บาทนะครับ เพิ่นได้ 5 บาท 10 บาท ก็สิให้เพิ่นเนาะ สิให้เพิ่นก็สิให้มัดละ 3 บาทคือเก่านะ เพิ่นได้ 5 บาท 10 บาทก็ได้
เพิ่นอยากได้ 10 อยู่ แต่ว่าข่อยบ่ให้นะ
ทางนี้มันเจ้าภาพเด้อครับเด้อนี่ เจ้างาน นายจ้าง ผู้ว่าจ้าง เบิ่งเพิ่นหาแนวมาสู่ไอ้ลูกจ้างกิน นี่หยังเนี่ย แตงโม
แตงโมลูกโตๆ หวานๆ
ม่วงดอง มีฮอดหมากลำไร หมากลำไรก็มีเด้อพี่น้อง เว้ย น้ำตาลลงมาเด้อ เอาคลิปมาให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นความรู้ความตาว่าวิธีการทำนา วิถีชีวิตของเกษตรกรมันลำบากทุกข์ยากส่ำใดครับพี่น้อง